เอ้า
ไปบอกพี่ไพ
บ้านเลขที่เท่าใด
ขอร้องไฟวางมานี่เด้อ
โอ้ ทะเบียนรถเท่าใดก่อน
806 จ้ะ
ส่องไป ส่องลงไปแม่
ข่อยได้ยินแต่เสียงดังวืด
โอ้ย ดังแฮงอีหลี
ดัง ดัง
โอ้ย ข่อยกำลังว่าสิอาบน้ำเนาะ แย่งไอ้เนี่ยอ้าย
อุ้ย เบรกบ่ได้แฮงอยู่เด้
เท่าใดก่อนนี่ทะเบียนรถอ่ะ 806 แม่พี่น้องเบิ่งเสาไฟอยู่ใกล้ๆ น่ะ เบิ่งดูลาวรอดตายได้จังใดเนี่ย เนี่ย พ่อค้าหยัง พ่อค้าหยังก่อน
ขายหมูค่ะ
พ่อค้าขายหมู
แม่ค้าหมู แม่ค้าหมู
ครับ ลูกชิ้นครับ
เนี่ย
แม่ค้าลูกชิ้น
พ่อค้าลูกชิ้นใส่คนใด
นี่เด้
เอ้ย เจ้านี่เตี่ย พ่อหน้ามาบ่กันน่ะ บ้านใดเจ้าอ่ะ
บ้านยางครับ
บ้านยางเฮานี่เตี่ย ปะโถ เบิ่งแน่ ข่อยก็ยังตุ่มเอิกอยู่พี่น้อง ยังยินแต่เสียงตึมโลด
ตกใจออกแล่นมาเลย
โอ้ย
เอียดบัดนึง
โอ้
ต้นไม้ต้นนั้นออกเลยหนึ่งอุ้ม
ทะเบียนสามตัว
ต้นอะลัง แม่ เจ้ายางมันต้นอะลังนั่นน่ะ
เออ มันมาทางนั้นเลย อุ้ย ตาย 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 เจ้ามาผู้เดียวเตี่ย
มันน่าจะ เจ้าบินลงทางไหน
แม่ ต้นไม้ต้นนั้นออกเลยพุ่นน่ะ เขาไปเบิ่ง เบิ่ง ไปเบิ่งต้นไม้ ห่วย ระวังรถเนี่ยเด้อ เป็นแบบเนี้ย อันนี้เขามาแต่ไสน่ะ มานำกันเตี่ย
นี่บ้านนี้แก่
ฮะ
เนี่ยต้นไม้
ห้อยฝนจังได๋บักบ้าเนี่ย มันวางแว่นมันบ่เป็นหยัง เนี่ยต้นไม้ขาดเลย เออ แม่
พ่อน่ะงาม
พุ่นน่ะ
เสียงมาแต่ไกลไหม
พุ่นน่ะ พี่น้องเนี่ยมาแต่ทางพี่นี่ เห็นบ่พุ่นน่ะ แม่ เบิ่ง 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 ฮะ
เดี๋ยวไปบอกไฟครับ ว่ามันต้อง จังไฟวางเดี๋ยวมันต้องเฮ็ดทางโค้งได้ไง
ไฟอ่ะ
มันบ่มีป้ายบอก บ่มีป้ายบอก
เออ เนาะ มันอันตรายเนาะ
นี่แม่นครับ
แม่เนี่ย
ฝรั่งก็ลง
หลายเทื่อแล้ว
เอ้
อยู่นี่มากู้
หลายเทื่อแล้วน่ะ ลงเนี่ย แต่หลังๆ มานี่ มาอยู่นี่ มันมีไฟแหน่นิดนึง มันก็เลยนั่น
ผู้ใดบ่เคยมาก็คิดว่ามันทางตรงเนี่ยมัน
บ้านนั้นรถไอ้ยังรถอันสินค้าก็มาลงนี่ได้ไงจ่อง
เออ นั่นลงแถวนั้นเนาะ เออ แต่ว่าเนี่ยเราโชคดีอยู่เด้เนี่ย เรามันบ่ถืกสายไฟเนี่ย
เจ็บบ่
บ่ถืกเสาไฟเนี่ย อ๋อ
แถวเนี่ย
แม่ สำนาครัวเดือนเพ็ญข่อยเลยพี่น้อง คักบ่ หน้าฟาร์ม หน้าฟาร์มแมมโบ้ข่อยเลย หน้าฟาร์มงัวข่อยเลย
แต่ต้นงัวแม่จ่องกันต้นนี่ด้วย
เอ้ย อย่าเว้าเรื่องนั้น อย่าเว้าเรื่องนี้มา มันสิได้มีคนให้ งัวข่อยก็ตายอยู่นี่ละ แอมเสือเอาเด้อ เหมือนเช้าเนี่ย 806 เนี่ย
นี่ก็พอดีตรงกันค่ะ บ้านเลขที่เจ้า 86 แม่นบ่
86 บ้านเลขที่ 86
จ้ะ เต็มที่ค่ะ
ออนซ่อนหลาย
500 คูณ 500 ไปเลย
นี่โชเฟอร์นี่ โชเฟอร์ ฝนลิ้น ฝนลิ้น
โอ้ย คุณได้ลอตเตอรี่สองใบแล้ว
เด้ ใส่เมียเราหั่นน่ะ ฮะ อ๋อ เออ นั่นดู
โอ้ เจ้าเอาดากมันลงว่าติ
ไผสิไปนั่นเนาะ มันก็ปล่อยตามเวียงมันแหล้วเนาะ สิไปเอาดากมันลงจั่งใดเนาะ
มันเบรกแล้วมันปัด
มันปัด
เบรกแล้วก็ปัดก็มาซาดอันนั้น ต้นไม้ต้นนั้น
ดีกันตำเสาไฟฟ้า
หน้าฟาร์มข่อยเลยพี่น้องเอ้ย
ตายก็ตาย
บอกพี่น้อง
ฮะ
ตายก็ตายแล้วงั้น
บัดสิว่าแม่นบ่ โอ้ ตายก็ตายแล้วว่าพะนะ โส โส
มันจังซั่นนี่เนาะ มันก็ต้องจังซั่นนี่แหละ
เห็นนั่นเราเปิดไฟอยู่
ฮะ
เห็นแต่เราเปิดไฟอยู่นี่
เต้ ในหั่นน่ะ
เปิดแฟลช เปิดแฟลช
โอ้
แสดงว่าเราสติเรา
เราสติเรายังอยู่อยู่
อยู่กับฟาร์มข่อยเลยพี่น้องเนี่ย อยู่กับ
สติเรายังดีอยู่
หน้าฟาร์มงัวข่อยเลย
หน้ามาใส่นี่
โอ้ย หนูมาพูดแต่อันคุณอานวัดศรีแสลดไปเฮ็ดบุญมา
คักพี่น้อง คักบ่ ได้ตัวใดมาบัดนี้
นี่ล่ะ ฝันว่าตีแม่ก็ว่าจะตี 8
ฮะ
ว่าจะ 7806 อยู่ เพราะว่าบ้านเลขที่เหมือนกัน บ้านเลขที่
มีคนโทรแจ้ง
60 พอดี
ฮะ
พอดี เอา
คนโทรแจ้ง
แจ้งอีหยัง
แจ้งตำรวจ
เว้ย สิไปแจ้งเฮ็ดหยัง
เอา สิไปแจ้งเฮ็ดหยัง
มันบ่มีคู่กรณี
โอ้ สิไปแจ้งเฮ็ดหยัง
บ่มีคู่กรณี บ่ต้องไปนั่นเลย
ขับอะไร ขับรถ
ฝนก็รินๆ พุ่นน่ะ หน้าบ้านข่อยเลยพี่น้อง
เจ้าก็ต้องเอาไอ้รถยกมายกเนาะ
เอารถไถมาลากขึ้นก่อน รถไถลากไปเขาอู่เลยนี่
พี่น้อง สดสดร้อนร้อนเลยค่ะ บ่ ตัวเราบ่เป็นหยังหลายดอกจ้า ตัวเรา แต่ว่าถือว่ามีของดีอยู่ <laughs> เนาะ
ว่ามาซั่นยังไปจั่งใดวะ คือยังกลับมาจอดอยู่ทางนี้
แม่นค่ะ จักก็บ่ฮู้เพิ่นคือกัน
แต่ว่าเราแซงบุญแล้วมันก็เลยตลบลง
แต่ว่า
ได้ยินแต่เสียงก็แล่นออกมานี่
ใส่เสาไฟฟ้าพุ่นเด้ แต่ว่ามันก็ออกมาสี่หัวอย่างนั้น
มันก็มีของดีอยู่เนี่ยเนาะ
เออ ตี
แม่นบ่เนาะ แม่นตัวเนาะ เออ ถือว่ามีของดีอยู่ รถเราบ่ทำลายเจ้าของเนาะ ความหมาย
เอาที่ 200 คูณ 200 นะ
ฮะ
200 คูณ 200
เอายายเลียน
แต่ว่าได้ลอตเตอรี่คู่หนึ่งแล้ว
เตี้ย
เออ
ข่อยต้องไปหาซื้อซะแล้ว
เอาที่ก็นี่แหละ 200 คูณ 200 ไปเลย
อ่ะ ฝนกะริน
ตัวใดนะครับ ตัวใดอ่ะ
806
นะ
806
จ้า โอ้ย
86 แล้วก็ 06
เออ
08
<laughs> แม่นบ่ฟาร์ม หน้าฟาร์มลูกชายข่อยเลยจังว่า
ระวังเก้า
เออ
กลับหัวเด้อ
แน่
เอาแบบนี้เลยบ่
เอาฝนกะรินพี่น้อง โอ้ เอาสดสดร้อนร้อนๆ ไปพี่
นี่เด้
เนี่ยรูปหล่อเนี่ยรอดตายเนี่ย เนี่ยรอดตาย ไปพี่ ไปไปไป กลับไปหาอาบน้ำ เอารอดตายดีแล้วล่ะบักหล่าเอ้ย ขอให้ปลอดภัย ขอให้ปลอดภัย เออ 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 เออ
ค่ะ